สวัสดีครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้เนาะ จะต้องบอกว่าทำบุญเสริมดวงด้วยอะไรทำบุญเสริมดวงนะครับในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์หรือสร้างวิหาร นะครับ แล้วสายมูล่ะผมแนะนำตรงนี้ว่าสายมูเนี่ยเป็นขนมปาร์ตี้ นะครับวางบนโต๊ะทำงาน เสริมเรื่องอะไรในเรื่องของขนมปาร์ตี้ ก็เสริมให้ในเรื่องของบริวารหรือทำอะไรในสัปดาห์นี้ท่านจะทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับ ส่วน พื้นฐานต้องบอกว่า ในช่วงนี้เรื่องของบริวารจะได้บริวารที่ดีเข้ามาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคนวันพฤหัสนี้ต้องบอกเลยว่าดวงดีๆมากๆในสัปดาห์นี้นะครับช่วงนี้ชิลๆรู้สึกสบายๆแต่ก็มีเรื่องของการที่คิดจะ ทำบุญอะไรต่างๆด้วยนะในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของการวางแผนจะไปไหว้พระหรือไปทำบุญต่างๆสถานที่ที่แนะนำนะครับการไปไหว้พระหรือทำบุญเนี่ยเป็นวัดที่ใกล้น้ำหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้น้ำจะดีมากส่งเสริม ในพื้นดวงของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับส่วนเรื่องของการงานช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่คนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือแล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของการได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในรอบนี้ในเรื่องของงาน นะครับสิ่งที่คิดหรือตั้งใจก็จะสำเร็จด้วย นะครับคนวันพฤหัสนี้ดวงดีมากๆในเรื่องของงาน และ ในเรื่องของการเงินล่ะ ก็จะได้เงินหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์นะครับใช้จ่ายไปกับเรื่องของสิ่งของหรือของใช้ส่วนตัวแล้วก็บางท่านอาจจะ ไปในเรื่องของยวดยานพาหนะมีเกณฑ์เรื่องของการซื้อหรือจะดูรถใหม่หรือออกรถใหม่ได้ด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้คนโสดมีเสน่ห์มากๆมีแต่คนให้ความสนใจท่านจะดูดีมากๆนะครับส่วนคนมีคู่ในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีความเข้าอกเข้าใจกันดีช่วงนี้นะครับเพราะว่าทำไมมีความเข้าอกเข้าใจกันดีเพราะต่างคนต่างในสัปดาห์นี้รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับ สุขภาพของคนวันพฤหัส ระวังเรื่องของสายตาไม่ควรใช้สายตามากเกินไปนะครับแล้วก็ระวังน้ำหนักจะขึ้นด้วยนะในช่วงนี้เจริญอาหารกันเหลือเกินในรอบสัปดาห์นี้นะโอเค คราวนี้มาดูว่าวันจันทร์ที่25นะครับเป็นอย่างไรบ้างวันจันทร์ที่15ทำอะไรคนวันพฤหัสเนี่ย จะมีคนคอยเอาอกเอาใจหรือมีเกณฑ์เรื่องของการ ตกแต่งบ้านหรือทำคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย นะครับส่วนวันอังคารเนี่ยมันจะเป็นวันที่ชิลๆสบายๆหรือเป็นวันที่เรียบๆง่ายๆจะทำอะไรวันนี้ก็เป็นอย่างที่คิดอย่างที่ตั้งใจนะครับวันพุธล่ะเป็นยังไงบ้างวันพุธเนี่ยจะบอกเลยว่าคนพฤหัสในวันพุธนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีแต่คนเอาอกเอาใจ นะครับวันพฤหัสเนี่ยมีวันพฤหัสที่ 28 ผมต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเอ็นดูหรือมอบหมายหน้าที่การงานหรือการได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ชัดเจนมากในวัน พฤหัส ส่วนวันศุกร์ที่3ที่29นะครับวันศุกร์ที่29เนี่ยอาจจะเป็นบางท่านอาจจะไปทำดำเนินงานหรืออะไรต่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวาร ในเรื่องของการศึกษาต่างๆหรือบางท่านอาจจะไปในเรื่องของซื้อของให้กับบริวารได้นะครับส่วนวันเสาร์ ที่30มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะอาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับทางครอบครัว นะครับ วันอาทิตย์ เป็นเรื่องของการที่พักผ่อนและบางท่านอาจจะอยู่บ้านหรือบางท่านอาจจะเดินทางตั้งแต่วันเสาร์ พักผ่อนจนถึงวันอาทิตย์ได้นะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ ยินดีด้วยกับชาววันพฤหัสนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ